สีสันน่าทานมากๆค่ะ กรอบอร่อยแน่นอน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีทำกิมจิสูตรง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่าย ได้กิมจิสูตรอร่อยทำเองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เจ๊ปานจะทำกิมจิก็มีแค่นี้เองค่ะ ก็มีผักกาดขาวหน้าตาดีสักหัวใหญ่ๆหัวหนึ่งนะคะ แครอทใช้นิดหน่อยเพิ่มสีสันแล้วก็ต้นหอม เราก็จะเอาผักกาดขาวมาแช่น้ำปูนใสนิดนึงนะคะ ไม่มีใช้น้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ เพิ่มความกรอบแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยค่ะ ผักกาดขาวเราหั่นเอาแบบสะดวกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำขายทำกินเอง เจ๊ปานก็หั่นแบบเอาไว้เวลาดองเนี่ย จะได้สลบง่ายๆหั่นตามชอบเลยค่ะ เอาให้เล็กใหญ่แล้วแต่เลย เจ๊ปานก็หั่นแบบตามชอบเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะหั่นเป็นแนวยาวแล้วก็ให้มันมีความถี่เล็กนิดนึง ไม่ต้องชิ้นใหญ่เดี๋ยวกินยากค่ะ แล้วก็จะได้ให้ผักมันสลบเร็วด้วย ก็หั่นไปเลยนะคะ ให้ครบหัวเลยค่ะ หั่นเสร็จก็เอามาแช่น้ำนะคะ เพิ่มความกรอบล้างทำความสะอาดผักไปด้วยเลย อากาศสักสิบนาทีล้างออกสองน้ำแล้ว เราก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำก่อน ซอยแครอทเพิ่มสีสันและความอร่อยนิดนึงนะคะ แครอทก็เอาไปล้างทำความสะอาด ปอกเปลือกให้เรียบร้อย จริงๆใส่ผักอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เหลือผักอะไรก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ ผักกรอบๆ ดองอร่อยๆ ตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ เอามาหั่นเป็นข้อๆแบบนี้ ปรุงรสง่ายๆด้วยเกลือ เกลือป่นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อย และตัวนี้เลยค่ะ พริกสำหรับทำกิมจิ พริกเกาหลี เจ๊ปานก็ซื้อมาแบบเป็นผงนะคะ จริงๆเขามีพริกแกงแบบเป็นแบบ เอ่อ ไม่เป็นผงกับแบบเป็นผงแบบนี้ อันนี้เราก็ใช้ได้เลย นี่ก็ใช้สะดวกดีค่ะ โรยไปเลยนะคะ อยากได้ความเผ็ดมากแค่ไหนก็ใส่ตามชอบเลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าเนื้อกับผักเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ผักมันดูเหมือนเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะสลบไปอีกค่ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าส่วนผสมพอสมควรแล้ว เติมสุดท้ายนะคะ น้ำส้มสายชู เพิ่มความเปรี้ยวลงหน่อย และคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อเข้ารสกันเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายกินเองง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าอาจจะแพงนะคะ เราซื้อมา แต่อันนี้เราทำกินเอง รสชาติตามชอบด้วยค่ะ ทุกอย่างเข้าเนื้อเข้ารส ผักกาดเริ่มสลบแล้ว หาภาชนะใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการดอง หมักเอาไว้อยู่ในกระปุกพวกนี้นะคะ ไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงก็ทานได้แล้ว หน้าตาดีมากๆ ใส่เป็นภาชนะกล่องแบบไหนก็ได้นะคะ ราดน้ำหมักที่เหลือลงไปด้วยนะคะ จะได้กลมกล่อมรสอร่อย เสร็จแล้วก็บรรจุปิดให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าผลงานยังไงแล้วมาดูกันอีกทีนะคะ ผ่านมาหนึ่งวันแล้วนะคะเพื่อนๆ มาดูผลงานกันค่ะ กิมจิของเราเป็นยังไงบ้าง โอ้โห กลิ่นหอมมากๆ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ดูผลงานสิคะเพื่อนๆ หน้าตาดีมากๆเลย น่าทานด้วย ตักให้ดูเลยนะคะ อื้อหือ น่ากิน สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เจ๊ปานใส่งาคั่วทีหลังนะคะ เพราะว่าเผื่อคนที่ไม่ชอบงาจะได้ใส่ทีหลังก็ได้ถ้าใครอยากทานนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย พร้อมทานแล้วค่ะ สีสันน่าทานมากๆ กรอบอร่อย เอาไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำไว้แล้วก็เก็บไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายมากๆ อันนี้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นเลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานกิมจิก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับวิธีทำอาหารง่ายๆในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ